สวัสดีครับ มาพบกับ Mobile Suit Gundam Side Story กันอีกครั้งนะฮะ แล้วก็ในครั้งนี้นะครับ จะเป็นเนื้อเรื่องของ Cross Dimension นะครับ หรือชื่อญี่ปุ่น ชินิยูคุโมโนตาจิเอะโนะอิโนรินะครับ ก็คือสวดภาวนาให้กับคนที่จากไปนะครับ โอเค มา คือก่อนหน้านี้ผมเล่นจบไปแล้วครับ อัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไฟล์แม่ง error ครับ ก็เลยต้องเล่นใหม่นะ ก็คือมันมีสามตอนครับ โอเค ก็มาเริ่มไปเลยก็แล้วกันนะ เซ็งนิดนึงฮะ ต้องมานั่งเล่นใหม่
宇宙世紀ダブルオーセブンティナイン
ส่วนฉากเปิดเหมือนกับอันอื่นๆนะครับ
いちがつ。
เพราะฉะนั้นอันนี้ผมข้ามไปเลย ยังดีที่ว่ามันมีแค่สามฉากครับ ไม่ ไม่เยอะเกินไป อ่ะ มา
犯罪者で構成されただいじゅうなな特殊任務班
คนนี้นะฮะ มันเป็นหัวหน้าอยู่ในทีมหน่วยสิบเจ็ดนะฮะ
ウルフガーは、偵察と後方撹乱を主任務としたモビルスーツ。
ของฝั่งซีออนนะ
確認しておけよ。
โอเคฮะ
ミッション内容は頭に入れとけ。機体の状態を見ておくんだ。
ก็ จะขับ อิฟฟิต นะครับ ไพลอตชื่อ เฮนรี่ นะครับ อิฟฟิต ตัวสีฟ้า ส่วนลูกน้องอีกคนหนึ่งชื่อ มาร์จิน นะครับ ขับ แซกสอง
出撃だ。
โอเค มาเริ่มกันฮะ
行けども行けども砂漠だな。
จะไปไหนก็เจอแต่ทะเลทรายนะ
本隊とは完全にはぐれたか。
厄介払いで置き去りにされただけだろ。
ก็
そうかもな。
ทำให้นึกถึงสงครามที่เราผ่านมากันเลยนะครับ
石膏に出た先たちが何か見つけてくれればいいが。
ตอนนี้เจออะไรก็ดีนะ ได้เจอจริงๆครับ
隊員、こちら先。
หัวหน้าค่ะ นี่ทางนี้ซากินะครับเราได้รับสัญญาณว่า
連邦の補給基地を発見しました。
弾薬と食料が必要だ。
มีกองทัพของสหพันธ์อยู่ข้างหน้า
俺とマーチンがおとりになって守備隊を誘い出す。
ตอนนี้ก็พวกเสบียงของเรากระสุนอาหารก็ยังพอเพียงกันอยู่
その隙にサキとレイの二人は物資を強奪。レッサは残りの弾薬をマーチンに渡し、合流地点で待機だ。
เพราะว่าหลงทางกันมาฮะ
さて、
พวกนี้
憂さ晴らしに暴れるとするか。
เสบียงเหลือเหลือไม่เยอะแล้ว
どうやら蜃気楼じゃなかったようだな。サキ、そっちの準備はいいか？
ซากิ ทางนั้นเตรียมพร้อมหรือยัง
こちらはいつでも。
โอเคค่ะ ทางนี้เมื่อไหร่ก็ได้ค่ะแต่งั้นก็ลุยกันเลย
それじゃあ一丁ド派手に行くとするかね。
อ้าวยิงก่อนเลย
よし、作戦開始だ。
<laughs> โอเค เริ่มแผนการ ก็ฉากนี้ค่อนข้างที่จะศัตรูเยอะฮะ
よし、作戦開始だ。
อิฟฟิตหุ่นตัวนี้ก็มี
引かんわ。敵機撃墜だ。
ปืนลูกซองฮะ
次は
ปืนลูกซอง
敵機撃墜。
แล้วก็บาซูก้าฮะน่าจะเป็นใจแอนบาซูก้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
敵機撃墜だ。次は
敵機を撃墜。
逃がすか。捕まりな。なんともないわ。
ศัตรูเยอะฮะต้องระวัง
敵機撃墜した。
ส่วนใหญ่จะเป็นพวก
敵爆撃機が接近中。
รถถังกับเครื่องบินแล้วก็ป้อมปืนนะตอนนี้ มาละเครื่องบิน
こいつを食らえ。食らえ。
ปล่อยระเบิดแบบท็อปกันเลยป่ะวันเนี้ย
敵機を撃墜。
จัดการพวกรถถังก่อน
引かんわ。敵機撃墜だ。次は敵襲。敵モビルスーツをに機確認。モビルスーツ隊迎撃急げ。
ยืนยันเป้าหมาย ฝั่งนั้นมี mobile suit สองเครื่อง หน่วย mobile suit ของเราออกปฏิบัติการ
だるいな。
พวกสหพันธ์ก็ส่ง พวก mobile suit มานะฮะ
敵機撃墜だ。次は落とす。敵機撃墜した。一機落としたぞ。
ป้อมปืนเอ้ยกระสุนหมด
一機落としたぞ。
เยอะมากฮะ
どうした。落とす。連邦も本格的にモビルスーツの配備を始めたようだな。
มาแล้วเลนโฟ รู้สึกหุ่นของพวกมันออกมาแล้วนะ
敵部隊を引きつける。
ให้ระวังด้วย
先、隙を見て基地へ突入しろ。
เป็นพวกกันแท้ง
飯より玉だぞ。
กันแท้งกับกันแคนนอนนะ
こっそり持ってこいよ。
敵さんの追加だ。敵のモビルスーツは砲撃型だ。回り込みつつ距離を詰めて戦うぞ。捕まりな。撃墜した。
เฮ้ยเดี๋ยวตาย
まだ動くぞ。一機落としたぞ。
ยึดอยู่แล้ว อ่ะยิง
敵機撃墜した。
ทำไมไม่ล็อกโมบิลสูทให้กูบัดโท <laughs> เดี๋ยวตาย
当たってやれんな。落とす。
การแคนนอนแม่งก็ยิงระเบิดโดน
やめるな。
โดนง่ายด้วย นั่นไงโดนเลยพูดถึง
当たるとはな。
さてさて、ここからどうする？
เปลี่ยนมาเป็น
行け。
ตัวนี้ครับ
俺を下がらせるとはな。
敵機を撃墜。
อุ๊ยโดนเต็มๆเลย
これぐらいはなんともない。こいつを食らえ。
จัดการโมอิฟิตบ้าง
物資確保に成功。隊、このまま基地を制圧しましょう。
โอเค หัวหน้าเอาถอยก่อนเถอะ
いかん、
ไม่ได้
無理するな。もらうものをもらったら合流ポイントへ引け。
เราต้องจัดการพวกนี้ก่อน
しかし隊、
หัวหน้า
サキ、とにかく戻るんだ。
了解。
อ๋อ
レイ、しっかり荷物を持ちな。行くよ。
ก็คือ ให้ให้ผู้หญิงถอยไปก่อนฮะ แล้วเราก็ถ่วงเวลาครับจนกว่าเวลาจะหมดครับ
敵機を撃墜。
โอเคฮะ ใช้ตัวนี้เล่นบ้างก็แล้วกันฮะ โอ้ยนี่อ๋อมีขวาน <laughs> นึกว่าใช้ดาบเหมือนกัน เนี่ยถ่วงเวลาครับรอจนกว่าเวลาจะหมด
いけ
โดน
敵機を撃墜。
โดนโดนโดน
セレ
รู้สึกตัวนี้เยอะกว่าอิฟฟิต
敵部隊まだ増えるのかよ。
ลูกซองไอ้อิฟฟิตแม่งลูกซองอยู่แค่สี่นัดฮะแล้วก็
敵機を撃墜。
reload ช้าด้วย นี่นะ machine gun ก็
敵機を撃墜。
ร้อยกว่านัดแต่ว่ายิงช้า
さて俺は無事に離脱したぞ。
แต่ความต่อเนื่องผมว่าโอเคเนี่ยนะต่อเนื่องได้ดีอยู่
念のため、もう少し付き合ってもらう。
まだ動く。まだやれるさ。
เฮ้ยโดนเต็มๆเลย
敵機を撃墜。そこ。
มาเรื่อยๆฮะ แค่ถ่วงเวลาไปเรื่อยๆ
こいつを食らえ。敵機を撃墜。敵機を撃墜。
เกมนี้ผมว่าผมไม่แทบจะไม่เคยกันเลยไหนลองกดกันดูกันได้หรอวะ กันอยู่ปะอ๋อโอเคนี่กันได้กันได้
聞いてねえ。いけそこ。敵機を
โอเคฮะหมดเวลาแล้ว
よし、こんなところか。
เอาละ มาจิน
マーチン、こちらも引くぞ。
เราก็จะไปกันนะเข้าใจแล้วครับ
了解。暴れ足りねえが、これで弾切れだ。
กระสุนเราก็เริ่มหมดแล้วนะ ถอยทับกันแล้ว
サキたちの土産を楽しみにしておくんだな。
โอเคก็ไปเสริมกับพวกซาคินะครับผู้หญิง โอเค ภารกิจต่อไป
ウルフガーの中で私だけが犯罪歴を持たない。
確認しておけよ。ミッション内容は頭に入れとけ。
โอเคฮะภารกิจฉากนี้นะครับก็คือกำจัดหุ่นกันดั้มบิ๊กคุชีนะฮะ
機体の状態を見ておくんだ。
โอเคฮะก็จะเพิ่มอีกคนหนึ่งเข้ามาก็คือซากินะครับเป็นตัวละครผู้หญิงเมื่อกี้นี้นะครับขับแซกสองติดตั้งอาวุธหนัก เริ่มกันเลย
出撃だ。
大尉、
หัวหน้า
友軍部隊です。
อันนั้นเป็นพวกของเราค่ะเราจะร่วมกัน
合流しましょう。
いや、
เลยไหม ไม่ไม่ไม่
ここで様子を見る。
そ、
เราขอดูสถานการณ์กันก่อนทำไมล่ะ
なぜです。
あの基地にはまだ何かがある。それを見極めたい。
โรงงานนั้นน่ะมันมีบางอย่างแอบซ่อนอยู่
あの連中には悪いが、
ฉันน่ะสัมผัสได้มีเซนส์
かませ犬になっても。
確かに。
แต่ก็อาจจะนะดูสิมีป้อมปืนกันเต็มไปหมดเลย
あの装備の充実っぷりは、こんな場所には不釣り合いだな。
もちろんチャンスがあれば我々も動く。
อืมแน่นอนนะถ้าเรามีโอกาสเราก็จะโจมตี
全機、戦闘準備を整えて待機。
ให้ทุกคนเตรียมพร้อมไว้ก็แล้วกัน
グフとザクの混成部隊か。
มีกรุ๊ปกับแซกนะฮะ
砂嵐に乗じた奇襲まではいいが、
ก็คิดว่าแค่นี้น่าจะพอเพียงในการโจมตีเมืองนี้แล้วแหละฐานนี้อ่ามาแล้วฮะกันดั้มฮะมาแล้วสินะ
ありゃダメだ。ノクトの靴を舐めてまで
นกคุโตะ
このピクシーを使うんだ。
โคโนบิคุชิ
結果はきっちり出させてもらう。
どうやらあれが新型で間違いない。
ฮะไม่ผิดแน่ไอ้นั่นมันเป็นหุ่นตัวใหม่
大尉、ここに新型モビルスーツがある
หัวหน้ารู้หรือเปล่าเรื่องโมบิลสูทตัวใหม่ของฝั่งมัน
知ってました？
おい、
เฮ้ย
やるなら今だ。
ถ้าจะลุยก็ตอนนี้แหละ
奴はまだ操縦に慣れてねえ。
ไม่ต้องคุยกันเยอะครับ
よし、誘い出して仕留める。
โอเคเราจะลุยกัน
さっき話は後だ。レイ、レスター、二人は支援に回れ。
<laughs> ซากิเมื่อกี้เรื่องคุยกันอะเอาไว้หลังจากนี้ก็แล้วกันนะ โอเคฮะดีครับ
戦機発進、行くぞ。
ตอนนี้ก็มีพวกรถถังอยู่ฮะระวัง
ほら、くたばりな。敵機撃墜だ。次は
เดี๋ยวแม่งมาตอดเรา
白いやつ、こちらに向かってきます。
เฮ้ยไอ้กันดั้มมันมาแล้ว
一度振り上げた拳はそうそう引っ込められねえもんさ。
รอมานี่ก็แล้วกัน รอมานี่รอมานี่
マーチンとサキは俺と白いやつを、レイとレスタは後方で支援だ。
คอมโบมันแรงฮะอย่าไปใกล้มันไอ้
青いやつ来たか。
หุ่นน้ำเงิน
このモビルスーツ、戦いながら成長してるの。
มาอีกแล้วเหรอ ไอ้หุ่นตัวนี้ เคลื่อนไหวแปลกๆฮะนี่แน่ มันพูดไป
なんともないわ。
吹き飛べ。
レッ
敵を撃墜。
敵爆撃機が接近中。敵部隊まだ増えるのかよ。
เฮ้ย โดนโดนคอมโบไปแล้ว
このぐらいはなんともない。
ターゲットへの攻撃を続行。
นี่มาใกล้ๆก็ขอคืนแล้วเอาดาบนี่จามหน้า
まだ動く。まだやれるさ。
これを
เอาเฮ้ยเพื่อนเราหงายแล้วเหรอ
モビルスーツ部隊が厄介。
交代する。隊、ここは一旦引いた方が良さそうだ。
砂嵐が過ぎれば基地からの攻撃を食らうか。
เฮ้ย
どこを狙っている？
เลือดมึงไม่มีแล้วนะ เราไปจัดการ
撃墜。
โมมิสูตรปีศาจครับ
おっと、敵部隊が接近中だ。ほらほら。
เฮ้ยเดี๋ยวตาย เอออย่าโกงดิเลือดมึงหมดหลอดแล้ว
このモビルスーツ、
ไอ้มูมิสูตัวนี้
そしてパイロットも
แล้วก็ไพลอต
並の強さじゃない。
ไม่ใช่คนธรรมดา
敵の戦略は把握した。次が勝負だ。合流ポイントまで下がれ。
อ๋อก็คือสำรวจ skill ของศัตรูแล้วนะไว้รอบหน้าเราจะมาจัดการมัน <laughs> ก็คือรอบนี้มามาเช็คคู่ต่อสู้ก่อนนะ หุ่นอิฟฟิตตัวนี้ก็เฟี้ยวดีนะเออสีฟ้า
いい引き際だ。奴ら必ずまた来るな。
พวกมันต้องกลับมาอีกแน่ โอเคฮะ ชอบตรงที่ว่ามันมีหนามตรงหัวไหล่มันอะผมว่าแม่งเท่ดี อ่ะต่อไปฮะภารกิจสุดท้ายครับ
合流地点には俺とマーチンとサキのさんにん。確認しておけよ。
ミッション内容は頭に入れとけ。機体の状態を見ておくんだ。
โอเคฮะ ภารกิจนี้ก็จะมีเฉพาะเฮลี่นะครับขับอีฟิตไปฮะ
出撃だ。
โอเคครับก็ตามชื่อเนื้อเรื่องเลยนะครับชินิยูคุโมโนตาจิเอโนะอิโนริเรามาดูกันฮะว่าจะเป็นยังไงกันนะฮะ
サキ、
ซากิ
お前はもう分かっているんだ。
เธอน่าจะเข้าใจแล้วนะ
はい。
ค่ะ
すべてはあの新型モビルスーツの破壊任務のため。
ทุกอย่างเพื่อจะกำจัดหุ่นโมบิสุดตัวใหม่ตัวนั้น
本体から離脱してこの基地にたどり着いたのも計画通りだったんですね。
อ่ะเป็นไปตามแผนค่ะ เยี่ยมมาก
さすがだな。
สมแล้วที่เป็นเธอ
見返りはそう、ウルフガーの隊員たちの犯罪歴抹消ですか。
この任務は処刑通達と変わらん。この部隊で付き合ってみて分かったが、犯罪に走る者には心の弱い奴が多い。そいつらが危険な任務内容を知ってまともに戦えなくなったら、
อืมก็คือเหมือน
任務の成功率はさらに下がると思
ฝั่งนี้ก็คือเข้าใจอยู่แล้วว่าภารกิจของเราจะเป็นยังไงมันอันตรายมีความเสี่ยง
んで、結局心配してた奴らがみんな先に行っちまったか。だったら話は終わりだ。
แต่ก็ ต้อง คือมันเหมือนรู้ตัวฮะว่าเราจะเป็นยังไงนะ
俺は戦いが好きなだけ。
ก็กะว่า
私は復讐のために望んでここにいます。
ให้มีชีวิตรอดต่อไปให้ลูกน้อง
そして大尉はもう任務や見返りよりもあの新型と戦って決着をつけたいだけなんですよね。
นะฮะแล้วก็หัวหน้าชอบต่อสู้นะฮะ
う。
อยากจะ
まったくひどい話だな。
ตัดสินนะ ศึกตัดสินกับเจ้าหุ่นกันดั้มเมื่อกี้นี้นะครับหัวหน้า
全くです。
暗い顔していやいや戦うよりはよっぽど健全だぜ。
ก็แค่ให้ลูกน้องเนี่ยคอย support อย่างเดียวฮะ
少佐、このピクシーで必ず奴らを仕留めます。
หัวหน้าครับ
滑走路でお待ちください。
ผมจะใช้หุ่นบิ๊กคูชี่ตัวนี้ ขจัดพวกมันฮะ
ボルク大尉は私の命令に従わず、ピクシーを独断で使用し、敵と共に死んだことにする。仮に敵を撃退できたとしても、
อืมให้ตายกับคู่ต่อสู้ไปเลยนะฮะก็คือให้ใช้หุ่นบิ๊กคูซี่เนี่ย
この砂漠の真ん中からでは生還は不能だ。少佐、そ、
กำจัดพวกศัตรูแล้วก็แกตายกับมันเลย
それは。最初の襲撃をボルクが阻止できなかった時点で、ホワイトベースへのピクシー引き渡しは失敗したのだ。
อ๋อก็คือตอนแรกมันจะเอาหุ่นตัวเนี้ยไปที่ไวท์เบสหรือเปล่า
それもこれも防衛隊隊長のボルクが無能なクズだったせいだ。予定通りこの基地は破棄する。
แล้วก็จะ
主要施設爆破準備。
ระเบิดที่ฐานนี้ให้ทิ้งฮะระเบิดฐานนี้ทิ้ง
爆破を確認したら離陸だ。
ほう、奴の覚悟も本物のようだぞ。
ฮะมันมาแล้วสินะ
青いやつ、
ไอ้สีน้ำเงินมันมาแล้ว
やはり来たか。今度こそ逃がさんぞ。
ครั้งนี้ฉันจะไม่หนีละ อะไรกัน นกคุโตะ
なぜだ。
ทำไม ก็คือเหมือนแบบโดนหลอกให้ใช้เหมือนกันนะฮะ
行くぞ。
ล่อศัตรูมานะฮะ แล้วก็ระเบิดฐานทิ้งอะไรเงี้ยนะฮะ โอเค ไป อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไปกำจัด
隊、私は滑走路へ。そいつは任せます。
กำจัดให้หุ่น backup ฝั่งมันก่อนฮะ
そうか。それでこそお前だな。行け先。
了解です。
くらえ。やめるな。どこを狙っている？
เฮ้ย เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน จัดการหุ่นของคันนอนของฝั่งมันก่อนฮะ ไม่งั้นมันกวนตีนเรา <laughs> รอบก่อนเลยแล้ว แม่งยุ่งกับเราฮะ เวลาเราสู้กับกันดั้ม
ほら、ともないわ。
เฮ้ย โดน ไอ้เชี่ยเบ้ย โดนกันดั้มตีจนได้
ほら、やめるな。
เตะที
一気落としたぞ。
กันดั้มก่อน เอ้ย จัดการคุณเฮ้ย เดี๋ยวโดน
もっとよく狙え。落とす。おお！
อืม โอเค เหลือกันดั้มแล้ว
やめるな。
มันจะพุ่งไปพุ่งมาฮะ ตัวนี้ อ่า ตีเพื่อนเราก็เสร็จสิครับ นี่แสกหน้า แล้วก็ถ้ามันเข้ามาตรงๆก็เอาลูกซองกับบาซูก้าอัดหน้ามันเข้าไปเนี่ย อ่า เนื้อเรื่องครับ
くそったれ！
โอ้ ย หัวหน้า
タイ、あとは頼んだぜ。
ที่เหลือ ฝากด้วยนะครับ โอ้มเป็นโกโก้คันไปแล้วนะฮะ
マーチン！
มาชิน แม่งเอ้ย
くそ！
คุโซ
サキ、
ซากิ
まだ無事なら、
ถ้าหากยังปลอดภัยแล้วก็
あとは任せてお前は脱出しろ。
タイ、
ให้เธอออกไปเถอะ
ザクはもう乗り捨てました。けど私は
ตอนนี้หนูอะทิ้งแซกไปแล้วค่ะ
一人でも多くの敵を倒すだけです。
ถึงแม้ว่าฉันจะอยู่คนเดียว ฉันก็จะเอาศัตรูตายไปด้วย
あなただけが私を認めてくれた。こんな私を。
ขอบคุณ ขอบคุณที่ดูแลฉันนะ
ミディア
มีเดีย
少佐
หัวหน้า
ノクト。
ではタイ、
หัวหน้าคะ
向こうでお待ちしています。
หนูจะไปรอที่ฝั่งนู้นนะคะ
今までありがとう。
ถึงตอนนี้ขอบคุณมากค่ะ ตูมนะ คือผู้หญิงเนี่ยเหมือนแบบทิ้งแซกไปแล้วก็ไปวางระเบิดที่ยาน
サキ。
เฮ้ย หลบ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 
まったく。
ต้องมีสมาธิหน่อย
最後までお前らしい。
แกกับฉันอะเหมือนกันเลยนะ
なぜ。
อะไรกัน
見捨てられたな。
ถูกทิ้งเหมือนกันไงล่ะ
貴様も俺と同じ
แกกับฉันน่ะ
はぐれ者ってわけだ。
นะฮะ เป็น เป็นคนที่หลงทางด้วยกันนะฮะ
おい、なんともないわ。遅い。まだまだ。
ยังยังยังใช่แล้ว การต่อสู้ของเรายังไม่จบ
まだやるのか。どうしてだ。
นี่เนี่ยมา
どうしてここまでやるんだ。
最高に楽しいぞ、新型。
การต่อสู้มันสนุกมากไม่ใช่หรือไง
やっと見つけたんだ。
ไอ้คุณตัวใหม่
こんなところで終わっちゃもったいない。
ถ้ามันจบเร็วอ่ะมันก็ไม่สนุกสิ
貴様だけは俺の手で。ここで貴様をやらないと
แกฉันอ่ะจะ กำจัดแกเอง
死んでも一人はぐれちまう。
นี่เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
そう、こんなところで死んでたまるか。
อย่าโดนโดนไปคอมโบเดียวเกือบตายเอากระสุนหมดนี่วะ อ๋อตัดจบแล้วครับ ไอ้ยังเขาให้ฮะเนี่ยดวลดาบกัน
ここまでか。
<laughs> มาถึงแค่นี้สินะ
見事だったぞ、連邦のパイロット。
งดงามมาก นักบินสหพันธ์
お前の勝ちだ。
แกชนะแล้ว
みんな、
ทุกคน
すまない。
ขอโทษด้วย
それでも、
กูอะ
俺は、
ฝีมือยังไม่ถึงขั้น <laughs> แพ้ให้กับหุ่นสหพันธ์นะฮะ
満たされている。
俺は
กูอะ
何のために、
เพื่ออะไรกัน
これは
นี่มัน
一体何のための戦いなんだ。
สู้ไปเพื่ออะไรกัน ยังไม่รู้จุดหมายของตัวเองครับ นักบินคนนี้ผมก็ ไม่คุ้นหน้า <laughs> ไม่คุ้นหน้าเลยนะฮะ
戦いが人を狂わせるのか。
การต่อสู้ทำให้คนล้มเหลวงั้นเหรอ
人は戦って失い、
คนที่ล้มเหลวในการต่อสู้
戦いを憎み、
มีความเจ็บปวดในการต่อสู้นะโศกเศร้า
戦いを否定し、それでもなお戦うしかない。
นะเซนโซเป็นแบบนี้ สงครามเป็นแบบนี้เนี่ยแหละ
戦いで売るものなどないと、それが無意味だと
คนที่ไม่ได้ต่อสู้
誰に非難できよう。
ก็อาจจะไม่มีความหมายในการมีชีวิต
生きることそのものが戦い、
คนที่มีชีวิตอยู่
戦いこそがすべて。
ก็ต้องต่อสู้ นี่แหละการต่อสู้
我々は忘れてはならない。
พวกเราอะลืมไปไม่ได้หรอกเรื่องแบบนั้นน่ะ
そんな死にゆく者たちへの祈りを。
กับคนที่จากไปแล้วนะฮะ ก็คือคนที่มีชีวิตอยู่ก็สวดภาวนาให้กับคนที่ตายไปแล้วกัน
目標を発見した。
นะฮะ
早いな。
หายยายนามาไวเฮ้ยมาไวเหลือเกิน
基地からそれほど離れていなかったか。どうやら相当のダメージを受けていたようだ。
รู้สึกว่าหุ่นจะจะรับความเสียหายเยอะนะ
周囲に敵影はないか。
แถวนี้มีศัตรูไหม
周囲に敵影なし。
ไม่มีเลย
これより回収に移る。
โอเค งั้นจะเริ่มปฏิบัติการ <laughs> รับหุ่นขึ้นมาฮะ โอเคฮะ จบเรียบร้อยครับ โอเค นะฮะ ยังดีที่ว่ามีแค่สามตอนครับ ไม่งั้นโอ้โห เขาก่อนอัดไว้แล้ว <laughs> มัน error นะ แล้วก็เนื้อเรื่องสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามานะฮะ คือเห็นแล้วก็ดีใจครับ เพราะว่าผมว่ามันยังค้างคาอยู่ไง เนื้อเรื่องที่เพิ่มใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ฮะ ก็คือ ลิปป้านะฮะ เนื้อเรื่องสุดท้ายป่ะ เนี่ยน่าจะสุดท้ายแล้วแหละ เพราะมันเต็มจอแล้วนะครับ ลิปป้า คนที่อยู่ในเนื้อเรื่องหลักนี่ฮะ ที่ว่าอยู่ข้างๆกับพระเอกตัวกลางอะนะฮะ มันยังมีชีวิตอยู่ คือตอนนั้นจำได้ว่า พอมันมีอยู่ฉากหนึ่งที่ว่าลิปป้าเนี่ยกับ หัวโล้นของฝั่งซีออนจำชื่อไม่ได้ละ ที่ว่ามันช่วยกันต้านไง เออ ต้านพวกกองทัพสหพันธ์อะนะฮะ เพื่อให้เพื่อนไป หนีออกจากโลกกันมั้งนะฮะ เออ ก็น่า น่าสนใจดีฮะว่าจะเป็นยังไงฮะลิปป้านะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่สังเกตก็คือ มีหุ่นอิฟฟิตมั้งเนอะ แล้วก็ใส่ชุดของซีออนด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นทหารรับจ้างหรือเปล่านะตอนนี้นะฮะ โอเคฮะ ก็เดี๋ยวไว้มาติดตามกันนะฮะว่าเป็นยังไงกันนะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย